โอเคครับผม สวัสดีครับผมจัสไข่นะครับ วันนี้เรามาเล่นห้องมัมมี่กันนะ โอเค เราจะเอาบอมสงกรานต์มาเล่นนะครับผมก็เขาเรียกว่าอะไร รอบที่แล้วสงกรานต์เราไม่ได้ไปเล่นนะครับ เราจะลองบอมนี้มาเล่นดูนะครับ สงกรานต์บาซูก้านะครับ ผมไม่รู้ว่ามันยิงเร็วยิงช้าอะไรไงนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า damage มันเท่าไหร่ครับผม แต่ตอนนี้คือคนอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ รู้สึกว่าเปลี่ยนลูกไม่ได้เร็วมากนะครับช้าๆลอยขึ้นมาปะนี่ไง เอาบังทำไมเพื่อน รู้สึกว่า damage เบาเบาเบามากๆนะครับผม น่าไปเล่นแบบสนุกสนุกได้อยู่แต่ว่าถ้ามาใช้แบบ จริงจังนี่ไม่น่าจะได้นะ ใส่กันโซลก็เลยครับ damage เบามากเลยนะแบบยิงไปหลายนัดแหละ สกอร์ยังขึ้นนิดเดียวเองครับ เดี๋ยววิ่งมาเก็บกระสุนนะครับ เพื่อนครับ มา วิ่งมาล่อให้แล้วผม มาเพื่อนยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไปยิงไป วิ่งไปล่อหามัมมี่ไปเลยนะครับผม ยิงครับโอ้โหรู้สึกนี่ใส่กันโซใส่ยาบวก200ไปเนี่ยแม่งเหมือนไม่เห็นผลอะไรเลยครับเอ้าตายละ ตายสักทียิงตั้งนานกว่าจะตายเฮ้ยเฮ้ย เสียงอย่างดัง <coughs> ไหนวะ ผมยินเสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆนะ แล้วทำไมกระสุนมันเยอะเงี้ยห้องเนี้ยใช่ปะ กระสุนมันเยอะมากนะครับห้องนี้ เฮ้ยมันเกือบลอยมาถึงแล้วมันเกือบลอยมาถึงแล้ว กระสุนอยู่ไหนบ้างครับปั๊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 บโอเคมีตรงนู้นเยอะมากครับ มัมมี่มาตรงนี้คนหนึ่งนะครับผม damage มันเบาแต่ว่ามันลอยดีหรือเปล่าวะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่มันแบบ แปลกๆอะเอ้าเหมือนจะมีโปรมาแล้ว <laughs> เหมือนเถียงอะไรกันในห้องไม่รู้นะครับผม ฟังได้ออก YouTube โปรเขาไม่น่าคิดอะไรแบบนี้มั้งผมว่า ไป โอเคครับเป็นครับแต่ตัดไปวินคนนะผม เหมือนเขาจะ ด่าอะไรกันไม่รู้เหมือนแบบ แซวว่าฆ่าตัวตายบ่อยตอนเป็นมัมมี่ครับก็เลยจะเอาโปรมาเล่น อะไรประมาณนั้นนะครับคร่าวๆน่าจะประมาณนี้ครับ โอเคแต่ถ้าผมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นไม่สนใจแล้ว โอเคมีปะ อยู่นี่นี่เองตรงนี้มีคนอยู่แล้วครับสองคน ซอมบี้อยู่ไหนวะ เฮ้ย อุ้ยมัมมี่มามัมมี่มาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงมัมมี่มาวิ่งประกบมาเลยเมื่อกี้ แบบวิ่งติดมาเลยครับ ผมยิงไปทางนี้แล้วกันครับ วงแตกวงแตกวงแตก วงแตก วงแตก วงแตกแล้วคนวงแตกแล้วโอ้โห โอ้ยลอยขึ้นมาแล้วเหรอ damage เบามากเลยผมรู้สึกว่ามันควรจะตายไปหลายตัวแล้วนะแบบแม่งไม่ตายเลย <laughs> ชิงโอ้โหชิงไม่ทันโอ้โห เอาหมดแล้วครับวงแตกแล้วคนอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนอีกเปล่าวะ ใช่จริงเลยครับอยู่ข้างบนครับ ปายังไงว่าตรงเนี้ยผมอยากปาได้บ้างอ่ะ ได้ปะ ไม่โดนเลยครับ ตรงนี้ปาไงครับใครมีทริคอะไรสอนคอมเมนต์บอกได้นะเพราะผมไม่รู้ว่ามันต้องปายังไงครับตรงนี้ <coughs> ค่อนข้าง แย่เลย จุดนี้เป็นจุดที่แย่มากแบบหมายถึงว่าเราเล่นยากอะครับแล้วเป็นบอมม่วงนะกระสุนอย่างเยอะ ไปครับจะตัดไปวินคนครับ ทำไปเล่นไปนะห้องนี้ก็ได้เล่นนานเหมือนกันนะเพิ่ง5-5เอง เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มัมมี่มันวิ่งมาใช่ป่ะแบบ เป้าชื่อผมมันขึ้นสีแดงเอ้ยไม่ใช่ดิเป้ามันขึ้นสีแดงครับ แล้วอยู่ดีมันก็หายไป มันก็หายไป โอ้โหมัมมี่กี่ตัวมัมมี่ตามมากี่ตัวเมื่อกี้มัมมี่ตามมากี่ตัวไม่รู้ครับแต่เสียงแบบพืดๆอยู่ใกล้ๆครับ ยิงก่อนครับไม่รู้ว่าเข้ามาเอ้ยลอย ยังอุตส่าห์ตาดีมองเห็น รัศมีค่อนข้างสั้นเลยนะไม่ยาวมากนะผมอ๋อแต่กระสุนบอยยิงมา200นะเปลี่ยนกระสุนไว5นะก็ยังรู้สึกว่าน้อยอยู่ดีครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรฮือๆ <laughs> บางทีผมก็หลอนเหมือนกันนะแบบเสียงมันฮือๆใกล้ๆนู่นอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยครับ ที่ไหนแม่งอยู่ข้างล่างเนี่ย โอเคครับเราต้องใช้กระสุนอย่างจำกัดนะครับผม ขอยิงทางนี้แล้วกัน มาปะ ตายโอเค กระสุนไม่ drop เลยครับผมเสียงมัมมี่อ๋ออยู่ข้างหน้า ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว ตอนนี้ต้องการกระสุนนะครับกระสุนเราจะหมดนะ <laughs> drop มาได้มั้ย กระสุนนะกล่อง drop มาให้ได้มั้ย drop มาได้มั้ย กระสุน drop กี่กล่องครับ drop 1 2 3 4 5 5กล่องครับผมไม่รู้จะไปทางไหนดีแล้ววะ แต่กระสุนจะหมดนะครับรู้สึกแค่นั้นแหละ จริงๆมันก็เปลี่ยนกระสุนไว้แต่ damage มันเบาๆ
ตาย
เอาเชียยิงกระสุนเสียไปแล้วชิบหายแล้วเหลือ3นัด ยังไงดีนะยังไงดีนะแบบโอ๊ยโอ๊ยขึ้นมาตอนไหนเนี่ยเพิ่งขึ้นมาตอนไหนเพิ่งขึ้นมาตอนไหน โอ้โห อันนี้ถือว่าโชคดีป่ะครับ
เอ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย
ว้าย ไอ้โดดไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้น <laughs> มาดิมาดิ10 วิ10 วิถ้าไม่มีดูด น่าจะรอดอยู่นะถ้าไม่มีดูดน่าจะรอดอยู่นะถ้ามีดูดน่าจะรอดอยู่นะน่าจะรอดอยู่นะโอ้โหโอ้โหอย่างเยอะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่โดนเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่ไม่โดนเลือดเยอะเกินโอ้โห ไปไงเพราะว่าผมรอดอะเมื่อกี้
คือแบบไม่เล่น
รอดเฉย โอ้โหเมื่อกี้กี่ตัวไม่รู้ครับแต่เสียงแบบเชอะเชอะเชอะข้างหู ไปตอนนี้6-5นะครับ น่าจะเล่นได้โหคลิปนี้น่าจะยาวนะครับตัดแค่ตอนเป็นคนนะครับมัมมี่น่าจะไม่เล่นนะ น่าจะตบไม่ค่อยโดนเฮ้ย ไม่รู้เขายิงอะไรกันนะขอยิงด้วยฮะต้องดูด้านขวาด้วยครับเสียวขวามาครับผม <coughs> คนนี้ยังไม่จบเหรอ เฮ้ยอ๋อแม่งเก็บอย่างไวเลย <coughs> ชื่อ ได้ธนูไว้จุกแล้วครับ ต้องดูด้านขวาเลยนะครับผม หรือว่าไปอยู่กับเพื่อนดีวะ ตอนนี้เราอยู่เยอะปะไม่อยู่เยอะอยู่ตรงนี้ด้วย เราขอขึ้นได้ไหม ขอขึ้นได้เปล่า ขอขึ้นได้เปล่า ขอบคุณครับ มา นี่ฮะกองมนุษย์อยู่ตรงนี้หมดเลยครับบอกเลยว่า น่าจะขึ้นมายากแน่นอนนะครับผม นี่
ใช้ชัดการที
สงกรานต์บาซูก้า
ตายอ่ะไอ้เหี้ย
ผมเปิดไมค์อยู่นะครับรอบนี้ผมปกติผมจะปิดนะแต่รอบนี้ผมลืมปิดว่ะเดี๋ยวผมปิดดีวะ เดี๋ยวเขาด่ากัน
กดแคม
ปิดไว้ก่อนแล้วกันครับแต่กด K ก็น่าจะได้ยินอยู่ปกตินะครับ ใช่ปะถ้าปิดอย่างนี้ไปแล้วกด K ไม่ยินปกติครับ เสียงมันมีมาอยู่ตรงนู้นกันเลยนะครับนั่นนะครับอยู่กับเพื่อนเราครับมาครับเราช่วยแล้วช่วยแล้ว ยิงไว้เลยครับยิงไว้ก่อนครับเพราะว่าหมาเฮ้ยข้างล่างนี้มา โอ้ยเหี้ยขึ้นมาแล้ว โอ้ยมันขึ้นมาได้ไงวะเดี๋ยวเพื่อน ขึ้นมาตอนไหนวะเพื่อน <laughs> ลอยขึ้นมาปะเนี่ยไม่เอาลอยแล้วนะ ผมได้ยินเสียงฟันอยู่ใกล้ๆแล้วผมหลอนนะ เฮ้ยผมว่าผมต้องงดยิงให้มันลอยแล้ววะ กระสุนหมดแล้วครับทุกคน ทำไงดีนะ ทำไงดีนะ กระสุนหมดแล้วครับ ซ้ายนี่มีกระสุน โอเคเดี๋ยวรอมัมมี่ออกจากรัศมีตรงนี้กันครับเดี๋ยวจะวิ่งไปเก็บกระสุน <coughs> ผมรู้สึกว่าเพื่อนเรายิงดักดีมากเลยวะเฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห ว้า อุ้ย เชี่ยเสียงอะไรหุ้ยเมื่อกี้ธนูอะไรข้างหูอ๋อเพื่อนวิ่งมา ตกใจหมดโอ้โห <laughs> โอเคครับอีก2วินนะครับ วินนี้ผมว่าน่าจะได้เป็นนะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นก็ดีครับ ถ้าเป็นก็ถ้าตัดออกไปเป็นคนถัดไปก็คือได้เป็นนะครับ น่ะโอเคเจอกัน ทุกคนตัวนี้มันคือจุดที่บั๊กปะแบบห้ามโดดขึ้นไปปะ ใช่ปะ ผมไม่รู้ว่าผมไม่ชัวร์ผมไม่เช็คแล้วกัน ถือว่าอารมณ์มารวย ถ้าสายบาร์บี้รู้เดี๋ยวคงส่งเองแล้วครับเพราะเขาอยู่นานนั่นน่ะทำเป็นเล่น เอาละครับวีสุดท้ายแล้วนะครับผมคิดว่า มันจะมีวีสุดท้ายเนี่ยมันจะมีพลังแฝงของทุกคนโผล่ขึ้นมาครับ เพราะว่าแม่งได้เล่นต่ออีกตาแน่เลยแบบมัมมี่โหดอยู่ดีก็โหดขึ้นมาครับ ชัวร์ เป็นไหมเนี่ยมึงอะ โอ้โหเป็นปะล่ะ เป็นจริง เป็นชัวร์ เป็นจริง ขอยิงออกมาได้นี่เสี่ยวด้านขวาเข้าวะ ขอเก็บกระสุนได้มุ้ย อุ้ย อุ้ย ไอ้น้องใจเย็น ไอ้น้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยไม่รอด <laughs> ป่าเอ้ย วินสุดท้ายโอเคครับเดี๋ยว เอ้ยไม่ได้ดิเราจะเล่นเป็นวินคน เดี๋ยวทางนั้นเดี๋ยววินนี้ขอเล่น เอ้ยไม่เล่นแต่ตัดไปวินคน <coughs> เนี่ยผมบอกแล้วว่ายังไงวินสุดท้ายมันต้องฮึดสู้ขึ้นมาครับ และใช่ครับ <laughs> แล้วเล่นต่ออีกตาจริงๆด้วยแล้วหวังว่ารอบนี้คนจะชนะนะครับผม โอเคเราไม่ได้เป็นนะครับวินนี้ ตอนนี้มีคนเป็นครับ รู้เสี่ยวทางขวาเข้าจริงเลย ว้าย โอ้โหแล้วผมหนีมาเจออะไรเนี่ย แล้วผมหนีมาเจออะไรเนี่ยแล้วผมหนีมาเจออะไรเนี่ยเพื่อนเพื่อนอยู่ช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย โอเคโอ้โหดีนะไม่วิ่งตามมาครับ เฮ้ยผมว่าวินนี้ก็ไม่รอดว่ะน่าจะได้อีกวินแน่เลย แบบได้เล่นอีกวินแน่เลย <laughs> ไม่จบสักทีครับคลิปนี้เฮ้ย อะไรวะ ตกใจหมด ผมรู้สึกว่าเสียงมัมมี่เยอะมากครับ ฉวะฉวะฉวะอยู่ ทางซ้ายนะครับ โอเคข้างหน้าวิ่งมานะครับผมข้างหน้าวิ่งมาครับผม ไปไงแล้วจะสงกรานต์เรายิงนะครับ damage เบามากแล้ว เฮ้ยมันลอยไปถึงเปล่าวะ เดี๋ยวมันจะลอยไปถึงครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเสียงข้างล่างไอ้ตกไอ้ ตกไอ้ กระสุนไม่มีแล้วครับ ชิบหายแล้วกระสุนอยู่ไหนวะ โอ้โห จบที่วินนี้จริงเหรอครับเนี่ย ทุกคน อันนี้นะครับ ระเบิดมีเขาเรียกว่าอะไรวะ สวย เฮ้ยลอยขึ้นมาลอยขึ้น เจอพวกยิงตายไปดิ ตอนนี้มีอีกตรงนี้3ครับเพื่อนเราอีกคนนึงนะครับน่ากำลังสู้ชีวิตอยู่ครับได้ยินเสียงปืนพกยิงแตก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 อยู่ครับ โอเค ผมต้องการกระสุน ไอ้นิดกระสุน โอเค ไม่เป็นไรเหลือคนมีบอมนะครับ เฮ้ย โอ้โห มาดูดถูกตัวได้ดิผมที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรจะเสีย ขอไปก่อนแล้วกัน เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ไปก็ได้ ไปก็ได้ ผมมาแล้วผมมาแล้วผมช่วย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 แล้ว แต่งานจุกมัมมี่อีกแล้วครับคนโอ้โห5 วิเราต้องจบที่วินนี้ครับ เราอย่าไปเล่นต่อเราอย่าไปเล่นต่อเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้โหหลังเข้านะครับผม โอเคครับผมกว่าจะจบได้แล้วพี่ดิ <laughs> ก็วงสงกรานต์มาเล่นนะครับ damage ไม่ได้จัดจ้านมากนะก็ได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ